ซ้าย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 
เดี๋ยวขี้เข็บ
โอเคนะครับ ตอนนี้คือเรา ได้เข้ามาข้างในแล้วนะครับตอนนี้ เข้ามาข้างในแล้วครับตอนนี้
ขวาหน่อยครับ
เรามาข้างในแล้วนะครับตอนนี้
ตาของมาแจกครับตา
คือภาพเมื่อวานนี่คือเรามาตอนกลางคืนนะครับ นี่คือทีนี้เรามากลางวันนะครับ
นะครับฝั่งซ้าย
ผมก็มากับคณะนะครับกับคณะของมออุบลของร้านข้าวสวย แล้วก็คือแบบ มาจากเขมราชนะครับเขาก็มา
ตาอยู่หันละตาเดี๋ยวเขาไปให้ครับ
โอเคนะครับเขาก็มา มอบกันนะครับ
ตาไพ่นี้
อ่ะ โอเคครับโอเค
ว่าเอา
ตอนนี้คือเจ้าที่เขาก็ พยายามเซตเรือนะครับพยายามเซตเรือเพื่อให้เขาใกล้มากที่สุดนะครับ โอเค
ครับตาปล่อยเรือมาฝั่งซ้ายนะครับ
เดี๋ยว ก็ มากันหลายท่านนะฮะวันนี้
ตาอยู่ทุกคนเนาะครับ
อยู่จะคนครับตา
สองครับ
มีเพื่อนข้างๆอีกบ่ครับ มีจักหลังครับ
ไหนครับเนี่ย
ฝากไว้เลยครับ
ให้มันไปเลยเนี่ยเอาของเคอรี่ให้มันไปด้วย
โอเคครับโอเคครับไป
ตาพวกฝากให้
ไป
กับขางบ้านนั่นเลยครับ
เอาของ เคอรี่ ให้เขาไปเยอะ กยกยเอาของเคอรี่ให้เขาไปด้วย
พี่ถ่ายภาพพี่ถ่ายภาพ
เอาไปเลยครับผม ช่วยกันแจกไป เอาไปเยอะๆเลยครับ ไอ้ถุงขาวๆของเราก็ได้
ตอนนี้ก็กำลังแจกของนะครับกำลังแจกของให้ชาวบ้าน
ทอรี่ให้เขาเยอะ
นะครับ
ข้างหลังอีกครับข้างหลังอีกลำหนึ่ง
ๆ
โอ้ยยามคุย
อ้าว
ว่างหัวต่ำทั้งเลยสี
ครับตา
ดีบ่เฮา
โอเคครับ แต่ตอนนี้คือเราก็ได้ทำการแจกของนะครับ แจกของให้ ผู้ประสบภัยนะฮะ แล้ว ตอนนี้คือ เราก็กำลัง เรือตอนนี้คือก็กำลังเคลื่อนเข้าไปข้างในนะครับ
จานออกนะ
กำลังเคลื่อนเข้าไปข้างใน ไก่ก็อยู่บนหลังคานะครับ ไก่ นี่ครับตอนนี้คือเราก็กำลังเข้าไปข้างในเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้
อ้าวว่างว่างว่าง ซ้ายไป
เพื่อไปดู โอเคนะครับ
ใช่มูลนิธิแจก
โอ้ยฝั่งนี้เยอะเลย
เอาไปจุดจราจร
ไปพี่โอ้ยคนหลาย
โอ้ทางฝั่งนู้นคือเขาก็มาแจกของเยอะเลยนะครับ ฝั่งนู้น
กว้างอยู่นี่
นะครับ
เขามาร่วมกันมั้งเนี่ย
งั้นเราก็เดี๋ยวเราคงต้องกลับลำเรือไปทางออกไปทางฝั่งนู้นดีกว่านะครับ
เอ็ม
ดูครับดู เรากลับไปฝั่งนู้น
เขาช่องไหนครับนี่
อ๋อ ชรอครับ ชรอครับ
โอเค
แจกของพอดีเลย
แจกของนะฮะแจกของเลยครับเอาแจกนะครับแจกเลยนะครับแจกเลยนะแจกเลยนะครับแจกเลย แจกเลยครับแจกเลย
เอาเลยถุงขาวๆแล้ว
วันนี้ก็แจกของนะครับ
ระวังโดนกันนะครับระวัง เอาคนเยอะๆหน่อย ถุงขาวๆอ่ะ ถุงดำเยอะอ่ะพี่ เอาอะไรพี่อ่ะเอาพี่
โอเคแล้วตอนนี้คือเราก็แจกของให้แก่ครับผมครับผมให้แก่ชาวบ้านนะครับตอนนี้ก็แจกของให้แก่ชาวบ้านแล้ว
ซ้ายมาขวา ครับมาแล้วก็ อยากแจก
โอเคครับทุกคนช่วยกันเลยนะครับช่วยกันเลยนะครับ ครับช่วยกันเลยครับ
เพิ่นมาแจกด้วยเพิ่น
ครับช่วยกันเลย
พ่อ
ครับช่วยกันเลย โอเค เดินหน้าใช่ไหมฮะเดินหน้าไป เดินหน้าครับตอนนี้เดินหน้ากำลังไปนะครับไปหน้านะ
นี่ครับ ตามเอาของครับ
โอเคครับเดี๋ยวเราเจอ คุณตาอยู่หน้านะครับ
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
ตาครับสวัสดีครับ สวัสดีครับตาครับสวัสดีครับ
เดี๋ยว
เบาครับเบาครับเบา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 ก่อนเบาก่อน
ปล่อยตาปล่อยตา
ชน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  ระวังระวังระวังครับระวัง
แป๊บนึงนะตา
ระวัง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 ครับระวังเบาครับเบาเบา เบาครับเบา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 
อันตรายมาก
เดี๋ยว
หาจุดก่อนหาจุดก่อน
เอา
เสานี่
นะครับเดี๋ยว
เฮ้ยสังกะสีเดี๋ยวอยู่
ระวังระวังเอ้ยสังกะสีนั่นน่ะ ระวังระวังอันตรายครับระวังอันตรายระวังอันตราย ระวังอันตราย ระวัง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 ถอยก่อนถอยก่อน
ไม่ช่วง
จับไว้ก่อนก็ได้ให้ตามเอานี่
คือการมาปฏิบัติงานนี่คือ
อ้าวครับ
มันจะเกิดเหตุอันตรายได้นะถ้าเราต้องรู้จักระมัดระวังนะครับ
หยิบเยอะๆเลยครับผม
ครับระมัดระวัง เจ้าหน้าที่ไงก็ดูด้วยนะครับดูด้วย ระมัดระวังอันตรายด้วยครับระมัดระวังอันตรายด้วย
ใครที่อยู่ฝั่งนี้ครับแจกเลยเยอะๆไปเลยครับ พี่อ่ะ
ตอนนี้คือเจ้าที่ก็ได้ทำการ
แจกอย่างเดียวครับ
ให้หนูแจกเลยครับ
แจกของนะครับตอนนี้คือแจกของให้แก่ชาวบ้านนะครับ โอเคครับโอเค ก็ มีคนมาแจกของนะครับตอนนี้
เลยแจกยังเลย โอเค
โอเคครับโอเคโอเคไหมครับ
ข้างในมาแล้วข้างในมาแล้ว
โอเคครับโอเค
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปเด้อ
ตานี่ครับ
ครับตามมา
นั่งหันหน้ามาทางนี้ ไปนั่งหมู่นั้น
นะครับ
เออนั่ง คนนี้นั่งเออน่ะจังสั่นละ เออนั่งนี่
ตอนนี้คือเราก็ได้ทำการแจกของนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่ติดตามกันตอนนี้ครับสวัสดีทุกท่านนะครับผม ก็วันนี้ถือว่าอากาศค่อนข้างร้อนนะครับวันนี้ถือว่าค่อนข้างร้อน ครับผมครับ
พอแล้วหรอครับ
จากหน่วยนี่ตั้งหนานี่มัน
ครับผมตาครับ
มากันครับมาเอาครับ
มาครับมาครับมา มาครับยาย
เดี๋ยวฝาก
เดี๋ยวครับเดี๋ยวฝากให้ได้ยายส่งเมสเสจมาบอกว่าลงน้ำไม่ได้นะครับ เราก็เลยต้องฝากของไปครับ
ตาไปอยู่กลางลำเลย
โอเค ครับ
ให้เลี้ยงของเลยครับ
ตอนนี้คือก็ การที่นำเรือเข้านี่คือถือว่าค่อนข้างที่จะ ยากเหมือนกันนะเพราะว่ามันแคบค่อนข้างที่จะแคบนะครับแล้วก็มีสายไฟ มีอะไรข้างในหมดเลยครับตอนนี้ ก็ต้องระมัดระวังนะครับเนี่ย
จัดหนักเลยผม
โอเคครับ จากไหนฝากเขาหน่อยครับเด้อ ครับ
งัดหัวเรือออกเอาอีกไหมพี่
โอเค เห็นไหม
ใครยังไม่แจกแจกเลยนะครับนะ
ใคร
โอเคครับ
ใครยังไม่แจกใครยังไม่แจกฮะ
สู้ครับผมครับสู้ครับ
โอเคนะครับโอเค โอเคครับโอเค ขยับเรือครับขยับเรือ ขยับเรือครับขยับเรือ
ไปไม่ได้เดี๋ยวติดเรือตาแก
โอเคเราก็ได้เจอเรือที่เขามาส่งนะครับที่เขามาช่วย บริจาคของช่วยนะครับ
ไม่ลึกไม่ลึก
โอเคเราเดินทางต่อครับเดินทางต่อกัน เดินทางต่อกันนะครับเดินทางต่อกันนะไป วันนี้ค่อนข้างแดดนะฮะถือว่าค่อนข้างแดด
จ้าที่โกนมองไม่เห็น
ถือว่าค่อนข้างแดดนะครับวันนี้ ไปกันต่อครับไปกันต่อ
ไปไหนครับ ซ้ายหน่อย
ออกมาเลย
เราเจอแล้วเราเจอแล้ว เจอคุณตา
เบา
เจอคุณตาเจอคุณตาครับเจอคุณตาตอนนี้ เจอคุณตาแล้ว
เบาเบา เบา
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยว
ไปก้อนเรือก้อนเรือ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ตอนนี้อยู่พิกัดที่บ้านกุดชุมนะครับ บ้านกุดชุมนะครับ ตอนนี้ ก็ไงก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณทุกกำลังใจ
นี่
คือกันในคนละพอ
ตรงนี้หน่อย
สามล้างกับสามห่อจัดไปเป็นหก
จับท้ายไว้หน่อย
จัดไปครับจัดไประวังระวังครับระวังจับสายไฟสายไฟครับระวังสายไฟ
จับไว้
จับสายไฟก่อนสายไฟ โอเคครับโอเค โอเคนะครับทีนี้ก็ ทำการแจกของให้ชาวบ้านนะครับ
มันต่อไป
โอเค
เครียดไปก็ว่าได้ยัง
นะครับ
พอปั่นกันเด้อ ปั่นกันกินอย่าปั่นกินกัน
มียากินบ่ครับ
นี่อยู่ครับ
โอเค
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 เบนหัวเบนหัวครับ
งัดหัวออกงัดตูดออก ดึงหัวไป
ใช้หัว